และขอที่จะไปเริ่มเล่นกันต่อฮะช่วงนี้สรับสนุนด้วยตัวผมเองนิดหนึ่งฮะ List Band Tackle 4826ฮะ Tackle 4826 Tacker 1826 Entrada 4 8 2 6 Tacker 1826 Tackle 4 8 2 6 2>

タックル4826マクド・ナルドークルトイレトギット・ガットディズニーランドタッシー・ペソンホボルバチェ・ティリーオーソン・ドワシェステケシー・ペソンル4826ー・ペソンホ 4แท็เคเกิล4,826ทำไมมันแปลกๆว่าเอ,อ้ลองเล่นรัดดิมันเป็นยังไงวะ แท็คเข้าสี่แปดสองหกโอเคตามนี้เลย